เรื่องเล่าจากหลวงพ่อตอนจระเข้หน้าวัดบางนมโค จากพระธรรมเทศนาของหลวงพ่อฤๅษีลิงดำวัดจันทารามท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี คือว่าจระเข้ที่หน้าวัดบางนมโคนี้สมัยที่อาตมายังอยู่ที่นั่นมีปรากฏการณ์หลายครั้ง ตั้งแต่สมัยที่หลวงพ่อปานท่านยังอยู่ ทั้งนี้เพราะว่าเคยมีเรือที่เข้าไปรักษาตัวนำคนไข้ไปให้หลวงพ่อปานรักษา ตอนนั้นหน้าวัดมีต้นไม้มากมีทั้งต้นตะเคียนต้นไทรมีเยอะ แล้วปรากฏว่าตรงกับศาลาการเปรียญปัจจุบัน ถ้าหากเราจะไปมองดูตรงสะพานทางด้านถนนพระอุมาด้านซ้ายมือนิดหนึ่ง จะมีต้นไทรอยู่ต้นหนึ่งแล้วต่อไปก็เป็นต้นตะเคียน ตอนนั้นมีความร่มรื่นดีมากเรือเขาชอบจอดกันคือว่าตลอดหน้าวัดนะมีต้นไม้ทั้งหมด สมัยนั้นต้นไม้ร่มครึ้มน่ากลัวเหมือนกันแต่ก็มีความร่มเย็นเป็นสุขดี ทีนี้ต่อมาเรือของในเปลืองภรรยาไม่สบายนำมารักษาตัวที่วัด ปรากฏว่าในตอนดึกพ่อจระเข้ขึ้นมาหนุนเรือแกลอยขึ้นมาแล้วเอาหลังดันเรือมาแต่ว่าเป็นเรือต่อขนาดใหญ่ที่บรรทุกข้าวจุประมาณสามสิบเกวียน แกก็ล่มเรือเขาไม่ได้แน่แต่ว่าทำเอาเรือลอยขึ้นมาเยอะท้องเรือขึ้นมาใกล้ผิวน้ำเรือก็โคลงไปโคลงมาในตอนเช้าแกก็มาบอกให้หลวงพ่อปานทราบ หลวงพ่อปานก็บอกว่าถ้ำจระเข้อยู่ตรงนั้นถ้าจะให้ดีละก็ขยับเรือไปสักนิดหนึ่งเอาเหนือก็ได้ใต้ก็ได้สักสองวา พอพ้นจากปากถ้ำเขาแต่จะไม่มีอันตรายหรอกเขาเห็นว่าเกะกะปากถ้ำเขา เวลาน้ำลงเขาเข้าออกไม่สะดวกเจ้าของเรือก็ขยับไปตามนั้น นี่เป็นอันว่ารู้กันได้แน่ว่าจระเข้ที่นั่นมีแน่แล้วความจริงคนเขาก็รู้กันมานานแล้วว่าที่หน้าวัดบางนมโคมีจระเข้อยู่สองสามตัว อันนี้เป็นความจริง ในการบางครั้งเราออกไปนั่งห่างจากหลังวัดออกไปประมาณหนึ่งกิโลเมตร ได้ยินเสียงปลาลิ้นหมาร้องอยู่ใต้ดินนี่เขาบอกว่าถ้ำจระเข้ทะลุไปถึงนั่น แต่ความจริงเขาบอกว่าจากหน้าวัดบางนมโคนี่ทะลุออกไปถึงสีกก แต่คนพูดนั่นจะมีโอกาสได้ย่องเข้าไปเดินในโพรงจระเข้ที่ขุดเป็นทางไปหรือเปล่าก็ไม่ทราบน่ากลัวจะเดาเดากันมากกว่าแต่การที่ได้ยินเสียงปลาลิ้นหมาร้องที่กลางทุ่งนี้เป็นความจริง จะว่าปลาร้องที่แม่น้ำได้ยินไปถึงนั่นนี่ไม่ไหวแล้ว ปลาลิ้นหมานี่มันก็ร้องไม่ดังนัก แต่ถ้าจะถามว่ามันลอดแผ่นดินขึ้นมาได้ยังไงอันนี้ก็สงสัยเหมือนกัน แต่ก็เคยได้ยินนะได้ยินกันมาก ทีนี้สำหรับจระเข้ชุดนี้อาตมาเคยมีประสบการณ์อยู่ครั้งสองครั้ง ประสบการณ์ที่อาตมาเจอจระเข้นั่นครั้งหนึ่งแล้วประสบการณ์ชื่อเสียงจระเข้ให้คุณนั่นครั้งหนึ่ง วันหนึ่งเวลาน้ำหลากเห็นจะเป็นเดือนสิบ น้ำหลากมากใกล้จะท่วมเขื่อน เมื่อก่อนมีบันไดลงเจ็ดบันไดทำช่องด้านข้างเป็นสะพานลงเจ็ดสะพาน ทำเป็นคอนกรีตบันไดลงสองข้างสะพานลงมีเจ็ดสะพานด้วยกัน อาตมาก็ไปยืนที่สะพานคอนกรีตที่ต่ำกว่าเขื่อนนิดหนึ่ง เดินลงบันไดไปก็ตั้งใจจะเดินลงไปในน้ำให้มันลึกๆไปว่ายเล่นเพื่อออกกำลังกายนิดหน่อยไม่ให้ใครเห็น ไม่ใช่ตุ๋มตำตุ๋มตำทำตัวยืนตรงและทรงตัวอยู่ให้ได้ในน้ำต้องใช้ทั้งแขนและทั้งขาออกกำลัง แต่พอก้าวลงจากบันไดไปก็ปรากฏว่าไปพบสภาพเป็นขอนไม้ใหญ่ก้าวไปเจอพอดี ยืนอยู่บนหลังแกพอดีที่แรกคิดว่าเอ๊ะขอนไม้อะไรมันจะมาลอยนิ่งๆอยู่ได้น้ำก็ไหล ทีนี้ขยับเท้าไปขยับเท้ามาเอ๊ะมันมีความนิ่มมีเนื้ออยู่บ้าง เมื่อสัมผัสแบบนั้นก็รู้แน่ใจว่าเจ้านี่จระเข้แน่ เมื่อแกอยากเป็นพาหนะให้อย่างนั้นอาตมาก็เลยไม่ขัดใจแกก็เลยยืนอาบน้ำอาบท่าฟอกสบงสบู่สบาย เมื่อก้าวขึ้นมาที่บันไดก็บอกแกว่าขอบใจนะเพื่อนรัก ทีนี้พระสมัยนั้นตอนนั้นอาตมาไปเป็นเจ้าอาวาสพระลูกวัดท่านก็เลยถามว่าอาตมาไปคุยกับใคร ก็ตอบไปว่าคุยกับเพื่อนเขา เมื่อกี้นี้ฉันจะก้าวลงไปในน้ำให้มันลึกๆความจริงยืนก็ยืนอยู่ในน้ำแล้วแต่มันยังไม่ลึกลงไปจากบันได พอเลยไปสามคนต่อก็ยังไม่ถึงก้นแม่น้ำ เพราะน้ำมันขึ้นสูงจะต้องการช่วยตัวเอง คือจะให้แขนให้ขามีกำลังเหมือนกับเรายืนอยู่ในน้ำแต่ว่าแขนขามันอยู่เป็นสุขไม่ได้เพราะทำได้เท่านี้ ไปว่ายน้ำเล่นก็ไม่ได้ฉันต้องการบริหารร่างกายแบบนี้สักหน่อยเพื่อนรักเขามารองขาฉันเลยยืนสบาย เป็นอันว่าเพื่อนปฏิบัติตนแบบนี้อยู่หลายวาระทีนี้น้ำท่วมขึ้นมาก็ไม่ต้องลงบันได ไอ้สะพานจุดนั้นมันก็ลึกพอก็ไปอาบน้ำเวลาใกล้จะค่ำ เจ้าเพื่อนรักเพื่อนเกลอมาลอยอยู่ข้างหลัง อาตมากำลังฟอกสบู่อยู่พระแกเห็นเข้าแกก็ตกใจกลัวครูบาอาจารย์ของแกจะตายเพราะจระเข้ แกก็ชี้มือให้ดูบอกว่าท่านครับท่านครับเขาเรียกอย่างนั้นพวกที่วัดนั้นถ้าผู้ใหญ่เขาเรียกกันว่าท่าน ตัวอย่างหลวงพ่อปานนี่เขาเรียกท่านใหญ่ แล้วหลวงพ่อเล็กนี่เขาเรียกพ่อเล็กแกบอกว่าท่านครับท่านครับแล้วก็ชี้มือไปที่จระเข้เพราะมันใกล้ท่าน ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเพื่อนฉันเองเพื่อนฉันที่เคยมารับฉันวันนั้นแหละ นั่นแหละเขาละ นี่ว่าถึงประสบการณ์กับจระเข้มาอีกจุดหนึ่งคืออานุภาพของจระเข้ให้คุณบังเอิญมาระยะหนึ่งมันใกล้กับระยะที่อาตมาจะต้องจากวัดบางนมโคมา เพราะเข้าเกณฑ์มันจะป่วยปีนั้นก็บังเอิญเขื่อนทรุดลงไปจุดหนึ่งทางด้านบริเวณทิศใต้ของวัด ถ้าเดินลงมาจากบริเวณหน้ากุฏิจากถนนตรงมาถึงเขื่อนแล้วก็เดินลงใต้ไปอีกสักสิบเมตรก็จะเจอเขื่อนทรุด เขาบอกว่าที่ตรงนั้นเป็นบริเวณถ้ำจระเข้อีกจุดหนึ่งเขาว่ากันอย่างนั้น เขื่อนทรุดลงไปยังไม่ถึงกับพังทำยังไงล่ะอาตมาก็ยังไม่มีปัญญาที่จะทำเขื่อนขึ้นมาได้ เวลานั้นเงินก็หายากเต็มทีแล้วงานก่อสร้างภายนอกวัดก็ติดพันกันมาก ไปที่ไหนก็สร้างแบบนี้ไม่ได้สร้างแต่ในที่ของตัวสร้างหมดทุกจุดเท่าที่ความสามารถจะทำได้สงเคราะห์กัน เพราะว่าบวชมาในพระพุทธศาสนาแต่ว่าเป็นปกติธรรมดาสร้างที่ไหนก็ถูกด่าที่นั่นเพราะอะไร เพราะว่าสตางค์ไม่ได้ผ่านเจ้าของบ้านนี้ตอนที่จะไปสร้างเขาก็ชอบใจทุกราย เมื่อสตางค์ไม่ได้ผ่านมือเจ้าของบ้านเพราะอาตมานี่เป็นพระนิกายเซนชอบเซนของมาก่อน มีเทศแล้วก็มีงานต่างๆได้สตางค์ก็ชำระหนี้ไปเลยไม่ให้มันค้างอยู่ เพราะเอาของของเข้ามาก่อนไอการจะหาว่าโกงนะมีคนเขาหาว่าโกงมีเคยถูกฟ้องร้องเขาหาว่าโกง มาชำระบัญชีเข้าจริงๆก็ปรากฏว่าเงินที่จ่ายเป็นจริงๆมันมากกว่าเงินที่เขามาทำบุญเฉพาะ มันมากได้ยังไงก็มาจากเงินบังสุกุลบ้างฉันเช้าฉันเพลบ้างเงินเทศบ้าง เพราะว่าได้มาแล้วนอกจากกินจากใช้ตามสมณวิสัยบริโภคแล้วนอกจากนั้นไม่รู้จะเอาไปไหนจะให้ใครเขากู้ยืมก็ไม่ได้เพราะผิดพระวินัยจะไปมั่นลูกสาวใครก็ไม่มีใครเขารับหัวล้นๆรุ่มร่ามรุ่มร่ามใครเขาจะเอาไปเป็นผัวไม่มีแล้ว ในเมื่อไม่มีใครเขาอยากได้เราก็ไม่ง้อ แต่ความจริงก็ไม่ง้ออยู่แล้วจะไปง้อทำไมต้องไปนั่งโง่แต่งงาน ถ้าไปแต่งงานมีภรรยานี่มันได้แต่งคราวเดียวในชีวิตนะกว่าจะได้แต่งเป็นคราวที่สองที่สามก็เต็มทีถ้าเป็นนักบวชอย่างนี้ได้แต่งงานปีละหลายครั้งคือไม่ได้เป็นเจ้าบ่าวหรอกไปเป็นประธานสวดชัยมงคลให้เขาเดี๋ยวก็แต่งที่โน่นเดี๋ยวก็แต่งที่นี่ มีโอกาสแต่งงานปีหนึ่งตั้งหลายครั้งดีกว่าเสียอีกมันโก้กว่า ขอย้อนกลับมาเข้าเรื่อง พอเขื่อนมันทรุดลงไปคนเขาก็ลือกันไอ้บริษัทไทยลือกับบริษัทไทยมุงนี่มันเอาจริงๆ เขาลือกันว่าโอ้โหอีตามหาวีระนี่แกลูกศิษย์หลวงพ่อปานนี่มันเด่นมีเดชมีเดชามากเหลือเกิน จระเข้มาทำเขื่อนของแกสุดนี่ ไอ้เขื่อนของแกหลวงพ่อปานท่านทำไว้ปักอยู่ใกล้มุมถ้ำจระเข้ จระเข้ไม่ชอบใจเอาหัวขวิดดินให้บางลงไป เสาเขื่อนก็เลยทรุดแทงทะลุลงไปมันก็ทรุด อันนี้แกก็เลยไม่ชอบใจว่าเจ้าจระเข้นี่น้อยแน่เราทำเขื่อนบนแผ่นดินซึ่งไม่ไปเกะกะระรานหัวมันเลยนี่ แต่ว่าเจ้าจระเข้มันกลับกำแหง มาขุดดินให้เขื่อนทรุดเป็นอันว่ามหาวีระเก่งมากจับเจ้าจระเข้มามัดไว้หน้าวัดแน่นี่เป็นข่าวลือ จับเอามามัดไว้เป็นการลงโทษจะลือว่าเขียนป้ายด้วยหรือเปล่าก็ไม่ทราบ อาจจะเขียนป้ายประกาศว่าเจ้าจระเข้สัตว์ร้ายตัวนี้มันทำเขื่อนพังเขาลือกันอย่างนั้นหรือเปล่าก็ไม่ทราบ นี่เป็นข่าวลือนะไม่ใช่ข่าวจริง และระยะการลือนี่มันใกล้กับงานวัดงานประจำปีคือเดือนอ้ายแรมหนึ่งค่ำเป็นวันเริ่มต้น แล้วข่าวลือก็ยังบอกต่อไปว่าเวลามีงานวัดอีตามหาวีระแกจะเอาจระเข้ตัวนั้นที่จับมัดไว้ที่เขื่อนของแกมาให้ประชาชนชม อีคราวนี้เองท่านผู้ฟังทั้งหลายพอถึงงานวัดเข้าจริงๆคนหลั่งไหลมาบอกไม่ถูกก็นึกอัศจรรย์ใจเหมือนกัน เพราะตามปกติวันแรกนี่คนไม่มากถ้าจะมากก็เป็นวันที่สองที่สามแต่ที่ไหนได้วันนั้นคนแออัดข้าวแปดกระทะหุงไม่ทันต้องตั้งเป็นสิบหกกระทะเลี้ยงกัน แล้วโรงครัวสองโรงนี่ทำมือเป็นระวิงตลอดเวลา นี่อาตมาทำงานโดยมากเป็นอย่างนั้นหุงข้าวเลี้ยงมีแกงเลี้ยงเรียกว่าเลี้ยงกันเท่าที่จะมีแรงให้ของเลี้ยงนี่จะไปกะไปเกณฑ์อะไรกันได้ทีนี้พอคนเข้ามาก็ถามว่าท่านครับเอาจระเข้ไปผูกไว้ที่ไหนคนหนึ่งก็แล้วคนที่สองเข้ามาก็ถามอย่างนั้นคนที่สามก็ถามแบบเดียวกันอีก อาตมาก็ตอบไปว่าอาตมาไม่ได้ผูกจระเข้ไว้ที่ไหนนี่มันเรื่องอะไรกัน แต่เขาก็ยิ้มยิ้มแล้วเขาก็ไป แล้วมาถึงรายที่ห้าที่หกจึงมาเล่าเหตุให้ฟังว่าคนที่มากันนี่เขามาดูจระเข้ที่มัดไว้ นิมนต์ท่านพาไปดูท่านมัดไว้ที่ไหน อาตมาจึงได้ถามว่ามัดที่ไหนล่ะพ่อคุณฉันไม่ใช่ไกรทองนี่จะได้มัดชลวัน แกก็บอกว่าเขาลือกันอย่างนั้นต้องการจะมาดูจระเข้ที่เขามัดไว้ อาตมาก็ว่าตายแล้วนี่ฉันยังไม่รู้เรื่องเลย นี่แกเอามาจากไหนกันแกก็บอกว่าเขาลือกันนี่แหละท่านผู้ฟังบริษัทไทยลือเป็นอย่างนี้ ทีนี้ก่อนที่จะเลิกกันก็ขอมาคุยกันดีกว่าว่าทำบาปอะไรหนอหรือทำบุญอะไรหนอเราถึงจะเป็นจระเข้ นี่ดูเหมือนว่าจะมีเรื่องมาในปัญญาสชาดกเขาบอกว่าคนที่จะเกิดมาเป็นจระเข้มักชอบขวางคอคนอื่นเขานะ เวลาเขาจะทำบุญสุนทรทานละก็ขวางขัดคอเขากลั่นแกล้งเขา ไม่ให้ความสะดวกในการบำเพ็ญกุศลใครจะทำบุญทำกุศลอะไรก็ตามพวกนี้คอยขวางตั้งท่าฟังเทศก็กลบไปด้วยเสียงบ้าง เขาจะสร้างบุญสร้างกุศลอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตามหาทางกลั่นแกล้งด้วยประการทั้งปวง เพื่อให้การกุศลเป็นไปได้ด้วยความไม่สะดวกตายไปจะเป็นจระเข้ขวางคลอง นี่เรื่องมีมาในปัญญาสัจชาดกเห็นจะเป็นเรื่องเพราะพระเจ้าปเสนทิโกศล ให้คนไปพบกับพระยายมมันเป็นอย่างนั้นแล้วแกไปเป็นระยะระยะ พอถึงจระเข้ขวางคลองแกขอเป็นสะพานข้ามไปจระเข้ก็สั่งไปว่าเจอพระการถามดูทีเถอะว่าทำไมข้าถึงต้องมาขวางคลองอยู่แบบนี้จะไปไหนก็ไปไม่ได้ ในเมื่ออีตาคนนั้นแกไปถามพระการแกก็ไปถามแบบนี้พระการก็เลยบอกว่าเจ้านี่เวลาที่เขาทำบุญสุนทรทานกันมักชอบขัดคอเขาชอบขัดขวางเขาให้เขาทำไปได้โดยไม่สะดวก มันจึงต้องไปเกิดเป็นจระเข้ขวางคลอง เวลาเจ้าจะบอกมันละก็ขอมันข้ามไปก่อนนะถ้าบอกมันก่อนละมันจะหมดโทษและมันจะหายไปเลยมันไม่คอย เจ้าจะว่ายข้ามน้ำไม่ได้จะไปเอาสัจจะอะไรกับไอสัตว์เดรัจฉานนะมันไม่ได้หรอก สัตว์เดรัจฉานไม่นับถือสัจจะ แต่อาตมาว่าก็ไม่แน่นะปรากฏว่าสุนัขที่เราเลี้ยงเลี้ยงนี่มีกตัญญูมีสัจจะนะแต่ถ้าว่าสัตว์ประเสริฐนี่หาสัจจะยากหาสัจจะวาจาหาความจริงใจได้ยาก ที่เขาเรียกว่าสัตว์ประเสริฐคือคนถ้าดูดูไปแล้วจะเสียท่าไอ้พวกนั้นมันนะมันมีสัจจะมาก คราวนี้อีตานั่นแกรับบัญชาจากพระการ พอถึงเจ้าจระเข้ก็ว่านี่ฉันรู้แล้วบอกแกไม่ได้หรอกถ้าขึ้นบอกแกแล้วก็เสร็จละ เดี๋ยวฉันข้ามฟากก่อนข้ามฟากก่อนฉันจะบอกแก ไอ้เข้ก็ยอมเมื่อข้ามฟากมาแล้วก็บอกว่าไอ้แกนะชาติก่อนเขาจะทำบุญทำทานก็ไปคอยขวางหน้าขวางตาขัดคอกลั่นแกล้งพอตายถึงได้ลงนรก นี่ขึ้นจากนรกแล้วจะเป็นเปรตจากเปรตเป็นอสุรกายจากอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นจระเข้ขวางคลองหาอะไรกินก็ไม่ได้จำไว้นะทีหลังอย่าไปทำแบบนี้อีกเจ้าจระเข้ก็โมทนากรรมมันก็เลยสิ้นไปเลยจมหายไปในน้ำท่านว่าอย่างนั้น อันนี้จริงหรือไม่จริงก็เป็นเรื่องของหนังสือบอกแล้วนี่เป็นเรื่องจริงอิงนิทาน